เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ มา รีบหน่อยรีบหน่อยมันจบไป <laughs> จะได้มีพื้นที่เยอะๆหน่อย แน่นอนนะครับว่า part ที่แล้วนั้นเราเจอกับศัตรูที่ร้ายกาจมาก มา part นี้ก็เจอ3 รุม 1นะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่เหี้ยมาก 3 รุม 1เป็นอะไรที่กูเกลียดมาก จะเป็นยังไง ไปดู ขอเช็คหน่อย Wi-Fi โอเคผมเปิดพาสปอร์ตอยู่นะครับ กลัวพาสปอร์ตมันหาย เปิดพาสปอร์ตให้คนอื่นเล่น เป็นอะไรวะเนี่ย เป็นสิวเซียน 3 รุม 1อ่ะ กูอยู่ไหนวะ เราเข้าไปหาบอสได้เลยเหรอ ใช่ไหม เข้าไปหาบอสได้เลยใช่ไหม What ได้เลยนี่หว่า
この世にかなうものはなし。
เอาดีครับ พี่ต้องการความมันแบบนี้แหละ หุยเหี้ย
今日もいい天気になりま
เอ้ย พี่ต้องการอะไรที่มันดุเดือดเลือดสาดแบบนี้แหละ เอ้ย เอาดิครับ เอาดิครับวัยรุ่นเนี่ย เออกระตุกเลยกระตุกเลยอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด โอ้เหี้ย
ご飯
เออ โอ้ยอะไรวะ โอ้ยมันโหดเกินไปเนี่ย เหมือนว่ากูจะเล่นไม่ไหวว่ะ โอ้ย มันโหดเกินไปใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องสืบเลยว่าโหดหรือไม่โหด เอาวะฆ่าได้จาก 2-3 ตัวก่อน ฆ่าได้จาก1ตัวหรือ2ตัวก่อน พวกนี้มันหมาหมู พวกนี้มันหมาหมู โอ้
命
โอ้ยเหี้ย
お茶受けはいかが。
เออ แย่แล้วแย่แล้วไอ้ ใครมันเปิดโซนวะ โอ้ยเปิดทุกคนเลย เอาด้วยคน เน็ตจะเพิ่งหายนะ เอาด้วยคนน่ะ สวย เออ เห็นศัตรูด้วยดิ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน มันเสี่ยงเกินไปมันเสี่ยงเกินไป สวย ลิวโฟน
どうなさいました？力が入っておりませぬよ。
ตอนนี้แหละ ฟินาเล่ เกือบตายไหมล่ะกู
おさらば。
ป๊อติโท มโหลามหาวโน มหาวโน โหดจังวะ เบบี้จัง เฮ้ย โอ้ยอะไรวะ <laughs> เหี้ย เวล24ต้องเล่นเธอคนนี้ละ โอเคด่านนี้กูจำได้มันตีกันเอง มันตีกันเองหรือเปล่าวะน่าใช่ เอ้ยมีท่าใหม่ด้วย เราเอาท่าใยแมงมุมบอกแล้วกันไม่ชอบเว้ย โอ้ยมุดดิน ท่ามุดดิน ขี่หงก็ได้ มีเยอะมีเยอะ อ๋อโอเคประมาณนี้ ชุดที่2ดีกว่าไม่ค่อยแหลม อาวุธใหม่ไม่ค่อยเท่นะเก็บเงินก่อนเก็บเงิน ห้ามใช้เด็ดขาด เอาละครับมาต่อกันเลย เป็นหวัดแล้วกูเป็นหวัดแล้ว ที่บอกว่าไปต่อมาต่อกันเลยเนี่ยก็เพราะว่าไปกินข้าวมานะครับ ผมไม่ได้อัดคลิปรวดเดียวไง แบ่งอัดคลิปไปอัดคลิปมาเนี่ยนะครับนะ ถ้าอัดรวดเดียวไม่ไหว ร้อนมันร้อน โอ้ย จามฮัดชิวแล้วกูเป็นไข้หวัดแล้ว ไข้เลือดออกหรือเปล่าวะ ยุงแม่งกัดกูทั้งวันอะ
おい、小さいの、へばってみせろ。
ไปกันเลย
蘭丸様のお通りだ。
เปลี่ยนท่าดีกว่า หุย
蘭丸の足を引っ張んなよ。
อุ้ยป้อมปราการ3ตัว ป้อมปราการ3ตัว เอ้ย ยัวจัว เอาใหม่ นี่สเต็ปลีลาดี พี่ลีลาเยอะ ท่าพี่เยอะ เอ้ย ท่านี้มันไม่มีประโยชน์เลยนะ <laughs> ไอ้ท่าที่2ใหม่นะ ไอ้ท่าใหม่ไม่มีประโยชน์เลย ท่าแรกยังดีกว่าอีก ระเบิดมาแล้ว บอสใหญ่ทำไมมันอยู่ไกลยังวะ อยู่ไกล อยู่ไกลนักท่องเล่ ลมพัดลมเพไปตามกระแส จัวจัว
蘭丸の兵だろ。
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ
罰されたら許さねえ。
เฮ้ย จัว เอาอีกแล้วทหาร3ตัวอีกแล้วเยอะวะ เฮ้ยระเบิดระเบิด ไม่ต้องระเบิด ไม่ต้องระเบิดเลยมึงเอาระเบิดจนได้เหี้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ย อุ้ย ยามเฝ้าประตูแม่ง4ตัว <laughs> 4ตัวเลยเหรอวะ เอ้ย สวย ท่านี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เลย หมุนติ้วหมุนติ้ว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  โอ้ย สุดท้ายก็ระเบิดอยู่ดีเว้ย
何やってんだよ。お前の兵がやられたぞ。
突破を許したのはあなたの人のせいにするとはみっともない。
ขออภัยนะครับ มีคนไอ มีคนไอ I love you โอ้ สาคัดชีนยืดเยื้อ
お前を先に潰してやる。
ไอพวกที่มันแตกคอกันแล้ว มันแตกคอกันแล้วนะครับตอนนี้ บินมันช้าเว้ย
お前が言う通りにしろって言ったんだろ。
แตกคอกันเองแล้วตอนนี้ เรื่องของมัน เรื่องของมัน
くせにとぼけんじゃねえぞ。
อะไรวะ มันน่าจะกระโดดได้สูงกว่านี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โดนเต็มๆเลยเฮียเฮียอะไรวะ ตีกันเองด้วย ทำไมพวกมึงไม่ตีกันตั้งแต่ทีแรก กูมาค่อยโจมตีกันคืออะไร กูมาแล้วค่อยตีกันไอ้เวร กูไม่มามันก็ยืนอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> อะไรวะ เฮ้ยติดอะไรเนี่ยโอ้ย
お前、陰で蘭丸の悪口を言ってるだろ。
ไปเลย เอาติดเสาติดกำแพงไป สู้กันเอง สู้กันเอง
大体お前、
อย่าไปยุ่งกับกูดิ
三井秀のくせに生意気なんだよ。
ไอ้พวกนี้อะไรวะ <coughs> สู้กันเองไป สู้กันเองไป อย่าไปยุ่งกับกู เอาไปกินนี่ อุ้ย อยู่ไหนวะ เอ้า อยู่ไหน อยู่นี่ เหี้ย มองไม่เห็น อุ้ย อุ้ย เละตุ้มเป๊ะ เปิดประตูซะ สวย Let's go boy Let's go boy เอาไปกิน เอา
なんだよ。
What
若どもが私を殺せると。
สนุกใหญ่เลยนะพวกมึงแง่ สนุกแบบไม่เกรงใจใครเลยนะ เอาไปกินซะ เอ้ย เงามายา เงามายาจากสวรรค์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เส้นได้ มันแรงหรือเปล่าวะเนี่ยเหี้ยมันเบาจังวะ จั่ว ไม่ทำไมมันเบาจังวะ <coughs> การโจมตีมันเบาจนน่าเกลียดน่ะ <coughs> ไอ้กล่องนี้มีแต่เงินไม่เอา กระทืบบอสดิ กระทืบบอสใหญ่ <coughs> อาเจนี่โจมตีเบาจังวะ เออ สู้ไม่ได้ เวนเอ้ย โอ้ เออ สวย นี่ โอ้ย เวน โย เยอะ ไปไหน <coughs> ไปไหนวัยรุ่น <coughs> คอกูเป็นอะไรวะคอกูเนี่ย โอ้ แหลกอย่าแหลก เครื่องอย่าแหลก อย่ากระตุก โอ้ยเฮียนี่ เปิดมาเปิดกลับ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนกูไปไหนวะทำไมไม่มาช่วยกู อีนั่นไม่ทำไมไม่มาช่วยกูวะ หายหัวไปไหนแล้ว มึงจะไปสู้กับลูกกระจอกทำไมแล้ว เอ้ย สู้กับบอสดิ ลูกกระจอกก็มีทหารสู้อยู่ เออ ฟักอะไรวะ แตกหนึ่งไง เฮ้ยอะไรน่ะ ลาก่อนนะไอ้โง่ ทีนี้เหลือแต่มึงละไอ้เด็กน้อย อ๋ออ๋อ ช่วยกันตีมาเร็ว ช่วยกันสู้หน่อย มุดดิน โว้ โอ้ยเฮีย โอ้ถอยก่อนถอยก่อน อันตรายแล้วอันตรายแล้ว มีกล่องมีอะไรไหม ไม่มีกล่องด้วยไอ้เฮีย <laughs> โอ้ย What What ริวโซน
これが私のすべて。
เอาดิครับ เอาดิครับ อย่าคิดว่าแน่ ไอ้ลูกกระจอก ลูกกระจอก ถ้าสวยมีอนาคต
信長様、
เก่งเลยลูกกระจอกอ่ะ
許してください。
มันแตกคอกันแล้ว สวย
お前の顔は見飽きた。
ยังไม่พอ
この命はあの方の。剣心様。
โอ้ ไม่น่าเล่นตัวนี้เลย <laughs> กูไม่รู้ว่ามันยากขนาดนี้ โอ้ ยากอะเนี่ย <coughs> มันต้องเล่นตัวที่มันมี damage แล้ว ไม่ไหวจริง ถ้าเล่นตัวที่มันนอกเรื่องนะครับ เล่นตัวที่มันนอกเรื่องนอกราวเนี่ยชิบหายเลย ด่านต่อไปคือด่านอะไรวะยังไม่รู้เลย โอ้ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ น่าจะได้อยู่ part หน้า ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ